แคนดี้รากแก่น เครียดเป็นหนี้เป็นล้าน ก้องปิยะ แคนดี้เครียดโควิด สิบเก้า รอบสอง ต้องบอกว่าถือเป็นความโชคดีสำหรับบริษัทออกาไนเซอร์ของพี่ก้องปิยะที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แต่ยังพอตั้งรับไหว พี่ก้องได้เปิดใจกับทีมข่าวว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่บริษัทพักรับงานพอดีเลยไม่ได้ผลกระทบมากเท่าไหร่ ทางด้านงานละครก็ยังไม่ได้มีการออกกองมามากนัก ส่วนทิศทางการจัดงานอีเวนต์ในต้นปีหน้าตั้งรับไว้ว่าคงต้องเป็นในรูปแบบออนไลน์เป็นหลักไปก่อน อีกหนึ่งคนที่โดนพิษโควิด สิบเก้า เต็มๆสำหรับนักร้องมากความสามารถแคนดี้รากแก่น ที่ล่าสุดเจ้าตัวไปเปิดเผยเรื่องราวผ่านรายการทอล์กโชว์ว่าโควิด สิบเก้า สร้างหนี้นับล้านบาท ทีมข่าวได้ติดต่อไปยังเจ้าตัวก็บอกว่าที่เป็นหนี้สินนับล้านบาทเพราะว่าไปกู้ซื้ออุปกรณ์ต่างๆในการทำงานมา แต่ดันมาเจอโควิดรอบที่สองก็เลยต้องหยุดทุกอย่าง ดอกเบี้ยและค่างวดก็ยังคงต้องส่งต่อไป แต่งานอีเวนต์ณเวลานี้กลายเป็นศูนย์ เพราะถูกยกเลิกหมดแล้ว ตอนนี้เป็นห่วงพนักงานที่อยู่กับตนมาตั้งแต่แรก อยู่ในช่วงของการประชุมกันว่าจะทำอย่างไรต่อไป ไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าจะให้ทุกคนพักงานไปก่อนหรือไม่ ยอมรับว่าเครียดมาก